ดวงรายเดือนตามราศี ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ราศีมังกร สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ การงาน ในเดือนนี้งานของคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง อาจได้ไปทำอะไรที่ดีมากขึ้น หรือได้ไปร่วมงานกับบริษัทที่ใหญ่ และค่อนข้างมีเงินเยอะ ทำให้ในช่วงนี้คุณต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการทำงาน นอกจากนี้คุณอาจมีคนเข้ามาช่วยงานที่ล้นมือเพิ่มได้ การเงิน ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้จ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพและค่าใช้จ่ายยิบย่อยค่อนข้างเยอะ ทำให้เงินเหลือเก็บของคุณอาจน้อยกว่าที่คิดไว้ ในส่วนของรายรับนั้น รายรับของคุณจะเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ต้องระวังในการบริหารจัดการอะไรไม่ได้ดีเท่าที่ควร ความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้คุณจะไม่ได้สนใจเรื่องความรักมากนัก เพราะคุณจะสนใจในเรื่องของงานหรือเรื่องเงินมากกว่า ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้คุณจะรู้สึกเบื่อบรรยากาศเดิมๆ คุณและคนรักอาจพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อให้ความรักดีขึ้น สุขภาพ ชาวราศีมังกรให้ระวังอาการป่วยเก่าๆจะกลับมา หรือโรคที่เคยเป็นกลับมาเป็นซ้ำอีก ราศีกุมภ์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม การงาน ในเดือนนี้คุณต้องแยกร่างออกไปทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน แต่คุณจะได้รับความจุกจิกจากคนรอบข้างเข้ามาค่อนข้างเยอะ ทำให้อารมณ์ในการทำงานของคุณมีความหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้อาจมีคนใหม่ๆเข้ามาช่วยงานของคุณอีกด้วยค่ะ การเงิน ในเดือนนี้คุณจะมีภาระเรื่องเงินค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าค่าใช้จ่ายอะไรก็จะมาลงที่คุณ นอกจากนี้คุณต้องคอยควบคุมค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างในบ้านด้วย และต้องระวังว่าหากมีคนมายืมเงินจะไม่ได้คืน แถมยังได้ความบาดหมางกลับมาอีกด้วยค่ะ ความรัก สำหรับคนโสดในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนทางไกลเข้ามา ซึ่งเขาจะเป็นคนที่โรแมนติก แอบติดเจ้าชู้อยู่สักหน่อย ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้อาจมีคนที่มีเสน่ห์อยากเข้ามาหาคุณ ต้องระวังเรื่องของการผิดใจกับคนรักให้ดีนะคะ สุขภาพ ชาวราศีกุม ในเดือนนี้ต้องระวังเรื่องของการย้ำคิดย้ำทำค่ะ ราศีมีน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน การงาน ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานใหม่ อาจมีการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือแผนก ในขณะเดียวกัน คุณก็ต้องถืองานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ทำให้งานของคุณค่อนข้างยุ่งมากเลยทีเดียวค่ะ การเงิน ในเดือนนี้คุณมีหลายสิ่งที่ต้องการซื้อหรืออยากได้ แต่คุณก็ต้องคิดให้มากกว่าที่เคย เนื่องจากในเดือนนี้คุณอาจชักหน้าไม่ถึงหลังในช่วงปลายเดือนได้ด้วยเช่นกัน และต้องระวังว่าเงินที่รออยู่อาจถูกจ่ายช้ากว่าเดิม หรือไม่สามารถติดต่ออีกฝ่ายได้ ความรัก สำหรับคนโสด เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนมีเจ้าของ หรือคนที่มีปัญหากับคนรักอยู่เข้ามาข้องเกี่ยวด้วย ความสัมพันธ์นี้อาจไม่ได้ยืนยาวสักเท่าไหร่ อยู่นิ่งไว้จะดีกว่า ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ต้องระวังว่าคุณจะถูกกดดันจากคนรัก เขาจะไม่ค่อยพอใจคุณ เนื่องมาจากอารมณ์ของเขาเอง สุขภาพ ชาวราศีมีนยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพในเดือนนี้ค่ะ ราศีเมษ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม การงาน ชาวราศีเมษในเดือนนี้ คุณจะได้หน้าที่ความรับผิดชอบเข้ามามากขึ้น ซึ่งคุณเองก็ต้องไปศึกษาเรื่องใหม่ๆมาเพิ่มเติม เพื่อมาใช้ในเรื่องงานช่วงนี้ด้วย นอกจากนี้คุณอาจมีเด็กฝึกงาน หรือมีลูกน้องใหม่เข้ามาช่วยงาน มาช่วยแบ่งเบาภาระจุกจิกไปได้ด้วยเช่นกัน การเงิน สำหรับเรื่องของการเงินนั้น ในเดือนนี้คุณยังคงมีค่าใช้จ่ายเยอะ อาจเป็นค่าใช้จ่ายที่มาจากเดือนก่อน หรือมีหนี้ค้างที่คุณต้องมาผ่อนผันในช่วงเดือนนี้ นอกจากนี้อาจมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางไกล หรือย้ายสถานที่ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ความรัก สำหรับคนโสดแล้ว ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนจากทางไกลเข้ามา แต่เขาคนนั้นอาจมีคนคุยคนอื่นอยู่ อาจทำให้ยังไม่ค่อยจริงจังกับคุณสักเท่าไหร่ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้คุณและคนรักอาจได้เดินทางไกลด้วยกัน หรือมีการไปพักผ่อน เปลี่ยนบรรยากาศ เสริมความรักให้ดีขึ้น สุขภาพ ชาวราศีเมษให้ระวังการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือนอนหลับไม่สนิทค่ะ ราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน การงาน ในเดือนนี้งานค่อนข้างรัดตัวคุณ หรือคนในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงาน ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะถูกจับผิด จับตามองอยู่เรื่อยๆ ทำให้คุณไม่ค่อยมีอิสระสักเท่าไหร่ นอกจากนี้ต้องระวังงานที่รัดตัวเกินไป ทำให้งานหลุด หรือไม่สามารถส่งมอบได้ตามเวลา ทำให้เสียเครดิตได้ การเงิน ในเดือนนี้คุณก็จะยังคงมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากคุณจะใช้จ่ายตามใจมากขึ้น และในเดือนนี้ก็จะยังมีค่าใช้จ่ายจุกจิก อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ควรมี ทำให้คุณไม่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้สักเท่าไหร่ แต่รายรับของคุณก็ยังคงดีอยู่ค่ะ ความรัก สำหรับคนโสดแล้ว หากคุณมีคนคุยอยู่ในช่วงเดือนนี้ อีกฝ่ายจะเริ่มเงียบหายไป และคุณเริ่มรู้สึกได้ว่าช่วงนี้เขากำลังมีใครเข้ามา ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ต้องระวังเรื่องของความห่างไกล หรืออีกฝ่ายยุ่งจนไม่ค่อยจะสนใจคุณ สุขภาพ ชาวราศีพฤษภให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับตา ตาแห้ง สายตาไม่ดีค่ะ ราศีเมถุน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม การงาน ในช่วงนี้งานบางอย่างของคุณอาจถูกปฏิเสธไป หรืออะไรที่เคยตกลงกันได้ ก็จะมามีปัญหาเรื่องเงื่อนไข หรือเอกสารในช่วงนี้ นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องของการหมดไฟ ชีวิตเหนื่อย ไม่อยากทำงาน หรือรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนไปทำอะไรให้ใจกระชุ่มกระชวยมากกว่า การเงิน ในช่วงเดือนนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินจากคุณ และคุณจะไม่สามารถปฏิเสธได้สักเท่าไหร่ เนื่องจากอีกฝ่ายดันเป็นคนที่คุณให้ความเคารพ แต่ในช่วงนี้คุณจะหาเงินได้มากขึ้น หรือจะมีคนเข้ามาชวนคุณไปทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ทำให้คุณอาจคิดอยากลงทุนในช่วงนี้ค่ะ ความรัก สำหรับคนโสด เดือนนี้คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนเก่าๆ หรือกำลังหวนนึกถึงสิ่งที่ผ่านมา ยังไม่ได้อยากเดินหน้ามากนัก หากใครที่มีคนคุยอยู่ ช่วงนี้ต้องระวังมีคนเข้ามา ทำให้เลือกไม่ได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ต้องระวังว่าจะมีเรื่องของมือที่สาม หรือมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณ จนแฟนคุณไม่พอใจ สุขภาพ ชาวราศีเมถุน ให้ระวังเรื่องของอาหารการกิน และเรื่องความดันสูงค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ